เมื่อเจริญตาออมสองสาวสุด fierce จากวง 4EVE ที่วันนี้มาเมาส์มอยวีรกรรมสุดแสบกับนิสัยที่น่าหยุมแบบที่ต้องเอ่ยปากขอได้ไหมเลิกทำหน่อยเถอะเพื่อนพร้อมกับวัดความสนิทด้วยใครที่ ซึ่งบอกเลยว่า EP นี้โหวตกันเองมัน basic ไปเพราะเราได้ big surprise จากเหล่า member มาช่วยกันโหวตในรายการ Hello Meet ด้วยเจริญตาออมเผยถึงเรื่องราวที่รู้จักกันครั้งแรกก็มาจากศัตรูแล้วกลายมาเป็นเพื่อน ไม่รู้ว่ามาสนิทกันได้ไง 5,555 ถามว่าเรื่องไหนที่ศีลเสมอกันที่สุดทั้งคู่ confirm ว่าขี้เกียจเหมือนกันไม่เคยตื่นเช้าเลยแถมยังเผยอีกว่าเวลาไปคอนเสิร์ตต่างจังหวัดไม่คุ้นตากับอาหารเช้าเลยเพราะตื่นก็บ่ายแล้ว ถามถึงนิสัยของเพื่อนที่อยากหยุมตาออมเล่าว่าเจริญขี้ลืมมากเคยลืมแม้กระทั่งหมอนรองคอและขนตาปลอมจนตาออมต้องเอามาให้ส่วนเจริญเล่าว่าตาออมนั้นกินเบียร์เก่งมาก พอเริ่มกลุ่มเจริญกุมขมับเตรียมลำบากได้เลยยิ่งไปกว่านั้นตาออมเป็นคนขี้แกล้งมากถึงพูดไม่เก่งแต่เรื่องแกล้งยืนหนึ่งแถมยังเผยความลับอีกว่าตาออมชอบเล่นผาดโผนที่สุดตอนไปคอนเสิร์ตเวลาที่สนุกมากๆจะชอบไปอยู่ขอบเวทีเจริญมองไปแต่ละทีใจแทบวายบอกเลยว่าทั้งคู่เผยความลับกันได้จัดเต็มมากเล่าหมดแบบไม่มีกั๊กยังมีอีกหลายเรื่องราวความแสบของทั้งคู่ที่รับรองว่าหากได้ฟังแล้วจะอึ้งแน่นอนติดตามในรายการ Hello Meet กับเจริญตาออมติดตามชมรายการ Hello Meet ทุกวันพฤหัสบดีเวลา 20 นาฬิกาได้ทางช่อง YouTube TEEPZCO ติดตาม TEEPZ ได้ทุกช่องทาง